สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจพยากรณ์
สวัสดีค่ะ เก่งกาจพยากรณ์
จะทำนายดวงชะตา12ราศีครับ ว่าใครจะโชคดีนะหรือว่าใครจะโชคร้ายจะได้เตรียมป้องกันและแก้ไขครับ
วันนี้ก็ได้เจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ มาพร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครเป็นประจำที่ APlaytv นะคะ
สำหรับคนเกิดราศีมีนนะครับปักนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อาจจะมีเรื่องขัดแย้งหรือว่า เรื่องความใจร้อนนะฮะทำให้เกิดเรื่องนะครับฉะนั้นหรือว่าอาจจะลาออกเลยไม่พอใจเลยนะ ฉะนั้นต้องเก็บอารมณ์ให้ดีนะฮะอย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อน โดยเฉพาะด้านการงานเนี่ยปัญหามันเยอะนะครับช่วงนี้นะฮะ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะอาจจะมีการสับเปลี่ยนหรืออาจจะมีการ ผ่องถ่ายนะ หมายว่าคนเก่าๆอาจจะ มันก็จะดื้อยา นะรู้มาก
<laughs> รู้มากหลบลู่อู้งาน
ใช่ใช่ก็อาจจะมีการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงกันนะ
เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีนะปักนี้ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ดีแน่นอนนะ
อันนี้ดาวอะไรมันส่งผลกระทบ
อังคาร กับเสาร์
โอ้โหเจอกันก็ทุกข์หนักเลยสิ
ไม่ต้องห่วงครับเต็มที่เลย แล้วก็อังคารเป็นกลุ่มรักอ่ะกลุ่มไอ้ราศีมีนนะ
งั้นแบบนี้ใครทำงานเสี่ยงภัยนี่ต้องระวังตัวสิอาจารย์
ต้องระวังเลยความใจร้อนไม่ได้เลย เสียหายเลยนะ ยิ่งถ้ามาขับรถอย่างนี้นะโอ้โห
ชนกับเขาแหลกลาน
ไม่ชนอะใครแซงปาดหน้าหน่อยแล้วโอ้โห วิ่งไล่ชนเลยอะนะ
<laughs> เหรอ
มาจากไหนไอ้นี่มันทดลองกูแล้วลองของแล้ว
มันวิบเดียวเลยนะ
แวบเดียวเลยเพราะไอ้ดาวมฤตยูมันดำหน้า ฉะนั้นต้องระวัง
หลงผิดได้ง่าย
ต้องระวังแล้วยังมีราหูอีกโอ้โหร่วมกันเลยนะ
นักเลงใจฮึกเหิม
เต็มเต็มเลยอะเต็มเต็มเล
<laughs> ไม่กลัวใครตายไปตาย
ย ตายไม่ตาย อาศัยได้คู่ดีนะฮะคอยตักเตือน คอยบอกเอ้ยพี่เบาๆหน่อยนะน้องเบาๆหน่อยนะ
เราฟังไหม
ไม่ฟัง <laughs>
<laughs> แล้วแบบนี้จะมีปัญหาทางครอบครัวไหมอาจารย์
ไม่มีแล้วมันแวบๆแบบแวบๆอังคารมันเร็ว มาเร็วไปเร็ว
สรุปความรักนี่คุยกันได้แต่ว่าเขาไม่เชื่อฟังแล้วมันดีไม่ดีล่ะ
อ้าว คือเวลาฟังไม่ฟังเนี่ยมันคนละเรื่องใช่ไหมถ้าเวลามันเกิดเรื่องแล้วถึงจะรู้ว่ามันไม่ดี
อ๋อ
<laughs> ใช่ป่ะ
ก็กลายเป็นว่าชี
คนเราไม่สติเอางี้ดีกว่าขาดสติเมื่อไหร่ก็เรียบร้อย
ไม่ใช่แล้วคู่ครองอ่ะเขาดีไหมคู่ครองเขาดีเหรอ
ผู้ครองเขาใช้ได้ใช่ไหม
เรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ดี
เกณฑ์ดีเพราะดาวจันทร์เข้ามาครองอยู่เป็นราชาโชคมันเล็งไง แต่มันเล็งกับอังคารมันคู่ชู้ไง
แล้วแบบนี้เงินทองพอใช้ไหม
โอ้โหอย่าให้บอกเลย
มา
เหมือนกับมีอะไรมาล้วงทรัพย์อ่ะ
<laughs> ลาหูล้วงทรัพย์นี่น้อยไป
ไม่ได้โอ้โหนี่หนักกว่ามุตยูมันเป่าพวดพวดเลยนะ
<laughs> เหรอก็คือมานี่ แบบไม่ต้องห่วงเลยยังไม่ทันหยิบเข้ากระเป๋าเลย แวบเลย
เอาการรูดเลยใช่ไหม
เอาง่ายๆยังไม่เห็นตัวเงินเลย
ใช่จ่ายก่อนแล้วไม่ต้องห่วง
<laughs>
มีเท่าไหร่เครดิตเท่าไหร่เทเข้าไปเลย
แบบนี้จะขายของเก่ากินไหมเนี่ย
ของเก่ากินไหมไม่มีเพราะว่าดาวเสาร์มันของเก่าไง
แล้วถ้าเกิดคนมีที่ดินอยู่เขาอยากจะขายเนี่ย
<laughs> เอาขนาดนั้นเลย
ใช่
อาจจะขายที่เลยเหรอ
ใช่กระเสามาไง
<laughs>
<laughs> มีเนี่ยเท่ากระแบะมือเนี่ยจะขาย
เออถ้าก็ได้เพราะเสาเป็นลาภเป็นลาภก็ขายได้นะ
ขายที่ปล่อยที่ช่วงนี้จัดเลยนะชาวราศีมีน
เอามาเลยมาให้ผมเหยียบรับรองได้
ทำไม
นะ
เหยียบไหม
ก็เปื้อนนะสิ <laughs>
<laughs> งง
เอามา
มุกอะไรวะเนี่ย
เอาจะเอาโฉนดมาเขาบอกว่าโอ้ยมาให้หลวงพ่อเหยียบรับรองขายได้ไง
อ๋อ
ผมจะเหยียบให้มั่ง
ขายได้เลย
เปื้อน
<laughs> โฉนดก็จะเปื้อน
เปื้อน
เพราะว่ารองเท้าไปเหยียบขี้หมามาด้วย
บ้า แม่อะไรสกปรกขนาดนั้น
<laughs> อ๋อเหรอ
เอาไป พูดแล้วกินข้าวไม่ลง
จริงเหรอ ลดหุ่นกันบ้างเนอะเราสองคนเนี่ย
อะไร
ดูพุงแต่ละคนดิ
เอาเถอะช่างไปเถอะคนอ้วนๆจำไว้นะ
<laughs> ทำไม
ยุงชอบ
โอ้โห
มันดูดไขมัน
ลายทั้งตัวเลยเนี่ย
นั่นแหละคนเอาคนผอมคนอ้วนไปนั่งที่มืดๆนะโอ้โหคนอ้วนยังหืมเลย
งั้นเดี๋ยวทีมงานไปกับเราสองคน
ไม่เกี่ยว
อ้วนก็อ้วนแบ่งกันไปคนละฝูง
<laughs> คนละฝูง
<laughs> คนละฝูงไง
<laughs>
แล้วโดยรวมแล้วสุขภาพดีไหม
สุขภาพคนราศีมีเหรอไม่เคยยังระวัง
ราศีมีนระวังเรื่องอะไร
เรื่องเกี่ยวกับ กระเพาะปัสสาวะหรือไตนะ
อ๋อ
จะมีปัญหา ถ้าเป็นผู้หญิงก็มดลูกนะจะมีปัญหา
สรุปโดยรวมของชาวราศีมีนนี่ให้ระวังมากๆเลยในเรื่องของการเงินการงานนะจ๊ะพออาจารย์ให้3 เต็ม 10 เท่านั้นเองแต่ทางด้านความรักก็อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่อาจจะให้7 เต็ม 10 นะก็ฉะนั้นทำอะไรก็ต้องเชื่อฟังคนรักบ้างก็จะดีนะอาจารย์คนเชื่อเมียหรือเชื่อคู่ครองตัวเองนี่
ครับ โอ้ดีมากเจริญเจริญเจริญ
ได้ดีทุกคน วันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเช็คดวงกันได้ใหม่สดๆที่นี่ APlayTV สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ